สวัสดีนักเรียนลูกๆป หนึ่ง ของครูช้อยทุกคนนะคะ เอาละค่ะนักเรียนก่อนหน้านี้ลูกอ่านไปกี่สระแล้วคะ ใช่อ่านไปสองสระแล้วก็คือสระอากับสระอีนะคะ ต่อไปสระที่สามลูกเปิดหน้าต่อไปสิคะในแบบฝึกเป็นสระอะไรเอ่ย เก่งมากคือสระ อูอ่าสระ อูนะคะสระอูทำปักจูเวลาอ่านสระอูนะคะสระอู ทีนี้เหมือนเดิมค่ะนักเรียนก่อนที่เราจะเริ่มอ่านกัน เราไปร้องเพลงสระอูกันก่อนค่ะ ไปเลย ต่อไปคือเพลงสระอูอ่าเพลงสระอู เพลงสระอูนะคะถ้านักเรียนเคยฟังเพลงดูเธอทำอันนี้เป็นเพลงสมัยครูมากเลยนะคะเพลงดูเธอทำอ่ะเดี๋ยวร้องให้นักเรียนฟังนะคะนักเรียนฟังครูก่อนหนึ่งเที่ยวเพลงสระอูร้องอย่างนี้ค่ะ ดูดูดูสระอู มีสองขาคู่อยู่ข้างล่าง จำนะหนูว่าสระอู มีสองขาคู่อยู่ข้างล่าง
ดูดูดูสระอู มีสองขาคู่อยู่ข้างล่าง จำนะหนูว่าสระอู มีสองขาคู่อยู่ข้างล่าง
โอเคกลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่เราไปร้องเพลงสระอูกันมาแล้วทบทวนรูปร่างหน้าตาของสระอูกันมาแล้วนะคะเรามาฝึกอ่านคำสระอูไปพร้อมๆกันเหมือนเช่นเคยเลยค่ะเอาล่ะพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วอ่านตามครูนะคะหนึ่งสองสาม กู กู กออูกู จู จู จออูจู ดู ดู ดออูดู ตู ตู ตออูตู บู บู บออูบู ปู ปู ปออูปู อู อู ออูอูอ่านักเรียนออกอ่านออกเสียงคำไหนไม่ชัดลูกดูปากครูนะคะครูทำปากชัดมากนะคะเพื่อให้ลูกได้ทำตามและอ่านออกเสียงได้นะคะ อ้าวผ่านไปแล้วอักษรกลางต่อไปอักษรสูงแถวบรรทัดที่สองคืออักษรสูงนะคะถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม ขู ขู ขออูขู หู หู หออู หู ฉู ฉู ชออู ฉู สู สู สออู สู ถู ถู ถออู ถู ผู ผู ผออู ผู คำสุดท้าย ฝู ฝู ฝออู ฝู เก่งมาก ตบมือให้ตัวเองค่ะ ต่อไปบรรทัดที่สามนะคะ บรรทัดที่สามคืออักษรต่ำอ่าอักษรต่ำอ่านออกเสียงธรรมดานะคะ ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม งู งู งออู งู รู รู รออู รู คู คู คออู คู มู มู มออู มู ทู ทู ทออู ทู นู นู นออู นู วู วู วออู วู เก่งมาก เย่นะคะ ต่อไปฝึกอ่านคำศัพท์อีกสองบรรทัดข้างล่าง เป็นคำศัพท์ไม่ต้องสะกดใช่อ่านตามครูนะคะคำละสองครั้ง โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม รูปู รูปู ดูงู ดูงู มูทู มูทู ถูหู ถูหู ดูอีกา ดูอีกา หารูปู หารูปู ชูทาสี ชูทาสี เก่งมาก เย้ สุดยอดเลยนะคะ ลูกศิษย์ครูภารตีสุดยอดเลย เก่งมากๆเลยนะคะ เอาล่ะ คราวนี้ครูอ่านให้นักเรียนฟังแล้ว นักเรียนอ่านตามครูแล้วนะคะ หลังจากนี้เป็นการทบทวนของนักเรียน นักเรียนต้องฝึกอ่านเองด้วยนะคะ อ่านคำไหนไม่ถูก ไม่รู้ตัวนี้ออกเสียงว่าอย่างไร ย้อนดูวิดีโอได้เลยนะคะ เอาล่ะ อย่างเช่นเคย เราฝึกอ่านกันไปแล้ว เราจะต้องทำชิ้นงาน โอเค งั้นเราไปทำชิ้นงานพร้อมๆกันเลยค่ะ
เย้กลับมาแล้วนะคะ ชิ้นงานชิ้นที่สามแล้วโอ้ ก่งมากเลยนะคะ ชิ้นงานชิ้นที่สามให้เขียนคำสระอะไรเอ่ย สระอู ใช่ เขียนคำสระอูนะคะ เก่งมากเลยนะคะอ่ะชิ้นงานชิ้นที่สามยังคงเป็นพี่นกฮูกเหมือนเดิมนะคะ เรามาเริ่มเขียนคำสระอูกันเลยค่ะ อ่าเขียนไปด้วยอ่านไปด้วยคำแรกคำว่า กูอ่าเขียนเลยกออุ้ยตัวใหญ่ไป กอ อู กู อ่าสระอูมีขาสองข้างนะคะ มีขาคู่กันอยู่ด้านล่าง ต่อไป จู จออู จู ต่อไป ดู ดอ อู ดู ต่อไป ตู ตอ อู ตู ต่อไป บู บอ อู บู อ่า เสร็จไปอย่างว่องไวนะคะ แถวที่สอง แถวที่สองเป็น ปู ปอ อู ปู อู อ อู อู ต่อไปแถวที่สองนะคะ ในแบบฝึกอ่านแถวที่สองอักษรสูง ขู ขอ อู ขู หู หอ อู หู ฉู ชอ อู ฉู สู สอ อู สู ถู ถอ อู ถู ต่อไป ผู หอ อู ผู โอเค เอาล่ะ ทีนี้เหลือแถวสุดท้ายแล้วนะคะ ในชิ้นงาน คราวนี้เนี่ยในแบบฝึกอ่านเนี่ยบรรทัดที่สามจะเป็นอักษรต่ำนะคะ แต่คุณครูอยากให้ลูกเขียนคำสองพยางค์ด้านล่างสองบรรทัดด้านล่างนะคะ เพราะฉะนั้นแถวที่สามให้ลูกเว้นไว้นะคะ ไม่ต้องเขียนนะคะ ให้ลูกไปเขียนบรรทัดที่สี่ในแบบฝึกอ่านได้เลยนะคะ เริ่มคำสองพยางค์เลยก็คือ รูปูอ้าวรออู รู ปอ อู ปู ต่อไป ดูงู ดอ อู ดู งอ อู งูโอเคเขียนไปอ่านไปนะคะ เป็นการทบทวนนะคะ มูทูมอ อู มู พอ อู ทู ต่อไป ถูหู หอ อู ถู หอ อู หูอ่า ต่อไปเหลืออีกสี่นะคะเหลืออีกสี่ อ่ะบรรทัดสุดท้ายดูอีกาสามพยางค์มาแล้วสามพยางค์ขยับมาที่ข้างหน้าหน่อย ดู อี กา นี่ ต่อไป หา รู ปู อืม ต่อไป ชู ทา สี อืมเอาล่ะคราวนี้มันหมดคำสองพยางค์สามพยางค์ทีนี้คำสุดท้ายที่เหลืออยู่ให้ลูกเลือกเอาเลยจากบรรทัดที่สามนะคะ ที่เราเว้นไว้ที่เรายังไม่เขียนเมื่อกี้นะเลือกมาหนึ่งคำคุณครูเอาคำว่า งูแล้วกันงูงออูงูอ่ะ โอเคเสร็จแล้วนี่เราเขียนเสร็จแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราเขียนเสร็จแล้วเหมือนเดิมเราก็ต้องทำไมเอ่ย ระบายสีเย้